สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้พบกับคุณครูประจวบเข็มทองนะครับ ในการจัดเรียนการสอนออนไลน์ วิชาสุขศึกษา ชั้นศึกษาปีที่ ห้า สาระการรู้ที่ สี่ การสร้างเสริมสุขภาพ สมรรถภาพ และการป้องกันโรค หน่วยการรู้ที่ สิบ การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรค วันนี้เราจะเรียนเรื่องโรคลมพิษ พร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยครับนักเรียนครับ การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคที่พบบ่อยในชีวิตประจำวัน เป็นการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายไม่ให้เจ็บป่วยได้ง่าย ดังนั้นควรให้ความสำคัญและปฏิบัติเป็นประจำสม่ำเสมอ แต่ถ้าเริ่มมีอาการผิดปกติ ให้รีบรักษาหรือพบแพทย์ทันที โรคลมพิษ
โรคลมพิษมีลักษณะเป็นปื้นนูนแดง ผิวเรียบ คนพบส่วนใหญ่มักจะมีอาการคันร่วมด้วย ขนาดของผื่นลมพิษมีตั้งแต่ขนาดเล็กประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร ไปจนถึงมีขนาดใหญ่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ผื่นลมพิษเกิดมักเกิดอาการเร็วและกระจายไปได้ตามบริเวณต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นที่แขน ขา ลำตัว ใบหน้า รวมไปถึงเยื่อบุบริเวณต่างๆ อย่างเช่นในผู้ป่วยบางราย มีริมฝีปากบวมร่วมด้วย ผื่นลมพิษเองสามารถหายได้เองภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ไม่ทิ้งร่องรอย แต่ก็สามารถเกิดขึ้นซ้ำได้ในบริเวณเดิม รวมทั้งบริเวณอื่นๆ โรคลมพิษพบได้ในผู้ป่วยทุกเพศทุกวัย แต่ส่วนมากมักจะพบอยู่ในช่วงอายุประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีค่ะ อาการโรคลมพิษสามารถแบ่งออกได้เป็น สอง ชนิดค่ะ หนึ่ง โรคลมพิษเฉียบพลัน ผู้ป่วยมักมีผื่นลมพิษเป็นๆหายๆ ภายในระยะเวลาน้อยกว่า หก สัปดาห์ สาเหตุส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นจากการติดเชื้อ แต่ในผู้ป่วยบางรายอาจจะสัมพันธ์กับการรับประทานยาบางอย่าง หรืออาหารบางชนิด รวมถึงแมลงสัตว์กัดต่อย ถ้าผู้ป่วยมีอาการรุนแรง แนะนำให้รีบพบแพทย์ค่ะ โรคลมพิษอีกประเภทหนึ่งคือโรคลมพิษเรื้อรัง โดยที่ผู้ป่วยจะได้รับการวินิจฉัยเมื่อมีผื่นลมพิษเป็นๆหายๆอย่างน้อย สอง ครั้งต่อสัปดาห์ ต่อเนื่องกันนานเกินกว่า หก สัปดาห์ โดยสาเหตุที่กระตุ้นทำให้เกิดโรคลมพิษเรื้อรังมีได้หลายอย่าง ตั้งแต่สัมผัสของร้อน ของเย็น การออกกำลังกาย แรงสั่นสะเทือน แรงกดทับ รวมไปถึงการขีดข่วน แต่ผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่ได้รับการวินิจฉัยโรคลมพิษเรื้อรังอาจจะไม่พบสิ่งที่กระตุ้นค่ะ การรักษาโรคลมพิษ หมอมักจะให้ยาในการควบคุมอาการ โดยใช้ยาในกลุ่มของยาต้านแอนตี้ฮิสตามีน หรือที่เราเรียกว่ายาแก้แพ้ค่ะ ในผู้ป่วยบางรายที่ได้รับประทานยาแก้แพ้แล้ว แต่ไม่สามารถควบคุมอาการได้ ขอแนะนำให้ผู้ป่วยมาพบแพทย์เพื่อตรวจเพิ่มเติม และปรับการรักษาที่เหมาะสมกับของผู้ป่วยค่ะ แต่ถ้าในผู้ป่วยบางคนที่มีโรคผื่นลมพิษ ร่วมกับอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก หน้ามืด เป็นลม ควรรีบมาพบแพทย์ในทันทีค่ะ
หลังจากที่เรียนได้ดูคลิปวิดีโอเพื่อการศึกษาเรื่องโรคลมพิษไปแล้ว สรุปได้ดังนี้ครับ โรคลมพิษเป็นโรคผิวหนังที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคภูมิแพ้ เพราะสาเหตุส่วนใหญ่ของโรคลมพิษเกิดจากการแพ้สิ่งต่าง นักเรียนดูรูปภาพประกอบครับลักษณะของลมพิษ ชนิดของโรคลมพิษ หนึ่ง ลมพิษ แบบเฉียบพลัน เป็นลมพิษที่เป็นเป็นหายหายติดต่อกันน้อยกว่า หก สัปดาห์ สอง ลมพิษเรื้อรัง เป็นลมพิษที่เป็นเป็นหายหายต่อเนื่องกันเกิน หก สัปดาห์ สาเหตุ หนึ่ง การแพ้อาหารเช่นอาหารทะเล ผงชูรส สารกันบูด หรือสีผสมอาหาร สอง การแพ้ยาบางชนิด ซึ่งทำให้เกิดผื่นลมพิษ นักเรียนดูรูปภาพประกอบครับ การแพ้อาหารทะเลทำให้เกิดลมพิษ สาม การแพ้พิษของสัตว์และแมลงบางชนิดเช่นผึ้ง ต่อมด ดูรูปภาพประกอบครับ พิษของแมลงอาจทำให้แพ้และเกิดลมพิษ สี่ การแพ้สิ่งที่มาสัมผัสเช่นขนสัตว์ เกสรดอกไม้ และฝุ่นละออง ห้า การติดเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย เชื้อราหรือพยาธิ อาการ เป็นผื่นหรือปื้นนูนแดง ไม่มีขุย แต่มีอาการคัน ผื่นจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และกระจายตามตัว แขน ขา รอบดวงตา ในผู้ที่มีอาการรุนแรงบริเวณใบหน้า ลำคอ และริมฝีปากจะบวม อาจมีอาการปวดท้อง แน่นจมูก หายใจไม่สะดวก ส่วนใหญ่ผื่นหรือปื้นลมพิษจะหายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่อาจจะมีผื่นใหม่ๆขึ้นที่อื่นได้ นักเรียนดูรูปภาพประกอบครับ ผื่นลมพิษที่แขน การดูแลรักษาตนเองเบื้องต้น หนึ่ง ประคบด้วยผ้าเย็นและทายาแก้ผดผื่นคันหรือ ทาคาลาไมน์ เพื่อช่วยลดอาการคัน ข้อ สอง ไม่แกะเกาผิวหนัง เพราะจะทำให้ผิวหนังอักเสบ นักเรียนดูภาพประกอบครับ การทาคาลาไมน์บริเวณผื่น ลมพิษเพื่อบรรเทาอาการคัน ข้อ สาม ถ้ามีอาการแน่นอกหายใจไม่สะดวกหรือเป็นเรื้อรัง ควรไปพบแพทย์ สี่ รับประทานยาตามสั่งอย่างเคร่งครัด การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรค หนึ่ง ไม่รับประทานอาหารหรือยาที่ทำให้เกิดอาการแพ้ สอง ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสไม่เครียด สาม สังเกตตนเองเพื่อหาสาเหตุว่าแพ้อะไร และหลีกเลี่ยงสิ่งนั้น สี่ ดูแลรักษาความสะอาดของร่างกาย ของใช้ส่วนตัว และเครื่องนุ่งห่มอยู่เสมอ ครับ การบ้านวันนี้ให้นักเรียนอ่านหนังสือเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคในหนังสือสุขศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าเพิ่มเติม ข้อ สอง ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องโรคลมพิษโดยให้ทำลงในสมุดหรือกระดาษรายงานให้เรียบร้อยและถูกต้อง นี่ครับใบงานเรื่องโรคลมพิษ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อเลขที่ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งลงไลน์กลุ่มห้องของตัวเองนะครับ สวัสดีครับ